สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูบูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Super Smash Bros Ultimate มา เดี๋ยวเราจะไป หมดทัวร์นาเมนต์แล้วใช่ไหม แต่ว่ายังมีการแข่งออนไลน์อยู่เรื่อยๆนะฮะ Smash อ๋อนี่กำลังใกล้จะเปิดแล้ว Smash Tournament New Now Open นะฮะ มาก่อนอื่นเลย เราขอ ใช้ตัวไหนดีเอาตัวที่ไม่เคยใช้บ้างแล้วกันเอาเป็นนี่เลยแล้วกัน King Dedede มา ถ้าใครชื่นชอบเกม แนวต่อสู้อัดตะลุมบอลกันนะครับ Super Smash Bros. ตอบโจทย์ ได้ดีทีเดียวได้ดีทีเดียว ช็อตช็อตช็อตฟาด ดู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  ท่าดีใจ เย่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  เย่ ดู หัวโคกหัวโคก บินได้ผมบินได้ครับ Smash Smash ล่วงลงมานอน โอ้ย เป็นเพนกวินยักษ์นอนเฮ้ผมนอนหลับแล้วนะครับอย่ามากวนผมนะครับมาเริ่มเลย แข่งแบบ4 ต่อ 4นะครับ มีคิง ดีดีดี2ตัว เราจะซ้ำกันไหมเนี่ย ของเราหัวทองนะจำไว้ของเขาจะหัวสีเงิน ของเขาจะเป็นลายดาวนะครับ จะมีชื่อขึ้นอยู่ข้างบนเฮ้ย มาที่ฟาดตึกพังหมดตึกถล่ม อยู่ทางนี้ใกล้ๆเวียงไว้ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย มันดีดเรา เฮ้ย เฮ้ยมองไม่เห็นตัวอย่ามาใกล้ๆสิวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อยู่ทางไหนเนี่ย หาตัวไม่เจอ หาตัวไม่เจอทุบไปดิ ทุบไปดิ เอ้ย ทุบไปดิเป็นไงปิวเลย อย่าเข้ามาใกล้ๆ เอ้ยมันโอ้ยอย่าล้มฉัน ปิวเลยเนี่ย เฮ้ยบิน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 โอ้ยล่วง อยู่ด้านบนไม่ถึงโอ้ย เฮ้ยโดนอัด โดนอัดโดนอัด สมาร์ทไป มาตี ทุบไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อย่าพึ่งขอใช้ตัวช่วย เอ้ย บิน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 กระโดด มาผมได้ตัวช่วยแล้วครับ บูท เอ้ยมาทางนี้อย่ามาทางนี้นะ อย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้เอ้ย บอกว่าอย่ามาทางนี้ เฮ้ย บอกว่าอย่ามาใกล้ๆสิวะอ่ะอย่ามาใกล้ๆผมไม่เอากลัว ฟาดไปเลยสมาร์ทไปเลย เฮ้ยมันได้ถ้าไม่ตาย ใครโดนโอ้ นักสู้ของไฟเอ็มเบมโดนนะครับ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามาใกล้ผมนะ ไม่เอานะ สมาร์ทไปได้อีกหนึ่งทันไหม เฮ้ย เย้ เราเข้ารอบ คิงดีดีดี ชนะเฮ้ เฮ้ยคอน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  มา เข้ารอบชิงแล้ว มาดูกันสิว่า เราจะเจอกับใคร รอบสุดท้ายนะฮะ น่าจะเป็นนักสู้ของไฟเอ็มเบมนะฮะ รอย เจอกับคิงดีดีดีแห่มาเลยแห่นางแมวมา โอ้ยโอ้โห เอ้ย มาดิมาดิมาดิ เข้ามาใกล้ๆดิเข้ามาดิเข้ามาดิ ทุบไปเลย ยิงปืนยิงก็ได้ยิงปืนก็ได้ ทุบก็ได้ ของเราอัดไกลกว่าเว้ย ดูด เป็นไง เข้ามาดิแน่จริงก็เข้ามาสิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนเผาเฮ้ยปิว ปิวคู่เลย ของเราแรงกว่า ของเราแรงกว่าอยู่ทางไหนวะเฮ้ยโดนทุบไม่โดนเฮ้ยทุบไม่โดน ทุบไม่โดนทุบไม่โดนทุบไม่โดนอย่างนี้ก็ได้ ขวงสว่านไปเลย จะปิวไหมล่ะ ทุบไปเลยเป็นไง เอาไปไม่โดนใครเลย ท่าสแมัช ได้2แต้มฟรีๆล่วงไปเองนะล่วงไปเองนะครับ ล่วงไปเองนะครับ มาดิมาดิมาดิสแมัชไปแล้วได้3ทีแล้วเรา ชนะชัวร์ของเขายังไม่ทำอะไรเราไม่ได้เลย หกล้มหกล้มเฮ้ย คิงดีดีนี่ตีแรงจริง ปิวไปดิ อัด เอ้ยไม่โดนวะ หันหลังมาก็ได้ เอ้ยอยู่อ้าย บินเป็นเป็ดอ้วนก็ได้วะ มาที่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 อีกทีหนึ่งไป ไม่ต้องชนะไปแล้ว ไม่ต้องเอาอะไรทั้งนั้น ชัยชนะนี้ฉันขอแล้วกัน เฮ้ย อีก5 วินาทีอีก5 วินาที ไม่ต้องบอก ฉันชนะชัวร์ คิงดีดีชนะนะครับรอบนี้ เป็นแชมป์ของการออนไลน์ รอบนี้นะ ถ้าใครอยากเล่นเกมอัตลุมบอลนะฮะ มีเล่นออนไลน์ทุก ชั่วโมงเลยนะฮะ มาดูกันว่าเราจะได้ spirit card อะไร โอเมก้า เลดไลดี้ไลลี่ ของเมทรอยใช่ไหม มันก็จบไปแล้วนะฮะ นั่นก็เป็นการแข่ง Super Smash Bros. ของ Super Smash Bros. Ultimate นะฮะออนไลน์ นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ